สวัสดีจ้า ทุกๆคนพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนค่ะ วันนี้โตโต้มายืนอยู่ลานกลางเมืองนะจ๊ะ วันว่างๆค่ะวันนี้วันจันทร์จ้าว่างมากเด้อครับพี่น้องก็เลยสิหาเข้า ช้อปปิ้งเข้าเบิ้งเสื้อผ้าหน้าแพรของใส่ฤดูหนาวนิดนึงนะคะ พี่น้องไปนำกันเด้อจ้าคอยติดตามค่ะสิพาไปเข้าห้างใดแด่นะคะ ซื้อไม่ซื้อเวลาว่างเราชอบเดินดูค่ะเลาะลงไปวันละ5ห้าง6ห้างนะคะทุกๆคนจ้า นี่แหละค่ะลานกลางเมืองเวลาวันไม่มีตลาดนัดไม่มีอะไรที่นี่ก็จะโล่งอย่างนี้แหละค่ะ ย่าน shopping center ก็จะวนกันรอบนี้เลยนะคะ ก็จะมาหาดูเสื้อผ้ากันหนาวนิดหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะ เลาะห้างกันหน่อยหนึ่งค่ะ เราจะหาซื้อเสื้อกันหนาวสักหน่อยนะครับปีนี้ค่ะกำลังมาเลาะดูนะคะ โซนทางนี้เฉพาะผู้ชายทั้งนั้นค่ะ ไม่รู้จะได้ตัวไหนยังไงดีนะคะ สำหรับผู้ชายทั้งนั้นค่ะหน้าหนาวจะมาถึงแล้วมาเลาะดูเสื้อผ้ากันหน่อยหนึ่งนะคะวันนี้ว่างๆค่ะ มาเลาะห้างนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หุ่นมันดีนะคะ กางเกงก็สวย หุ่นมันดีถ้าแต่งออกมาก็คงจะประมาณนี้ค่ะถ้าเราหุ่นดีเหมือนหุ่นเราก็จะแต่งได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือห้างสรรพสินค้านะคะไม่ใช่โบสถ์นะคะพี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวนะคะลงก่อนนะจ้ามาเลาะแล้วก็ลงพอแล้วค่ะ มาหาเดินห้างชมกันไปยาวๆเลยนะคะวันนี้นะคะ มาเดินเลาะห้างด้วยกันค่ะ เสื้อผ้ากีฬาก็นู่นเลยค่ะเสื้อผ้าผู้หญิงก็ทางนั้นเลยค่ะ วันนี้เงียบหน่อยนะคะวันจันทร์ค่ะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ห้างร้านก็สิเงียบนิดนึงเด้อค่ะ ร้านของใส่ที่ปาถะ อันนี้คือแจกันนะคะแจกันใส่ดอกไม้ค่ะพี่น้อง น่ารักคือกันค่ะ อันนี้คือพวกสปอร์ตด้วยค่ะ รองเท้า เสื้อผ้ากีฬาต่างๆค่ะข้างในนู่นค่ะ หมดห้างนี้เลยนะคะ จะ พวกห้างรองเท้าต่างๆค่ะ สวยงามมากค่ะรองเท้าผู้หญิงนะคะสีรุ้งจ้ะ ของพวกผู้ชายก็โซนพวกนี้เลยค่ะ นะคะ รองเท้าผู้ชายต่างๆก็พวกนี้เลยนะคะ ใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันห้าง แต่ละคู่ก็ตก5 6 7 8 พันถึง10,000เลยนะคะถ้าเป็นเงินไทยค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะ มาชมเสื้อผ้าหน่อยหนึ่งนะคะ เสื้อผ้ากันหนาวฤดูกาล มาถึงแล้วจ้าหาดูเสื้อผ้ากันหนาว กันหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปห้างประจำนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะให้ชมด้านบนด้วยกันค่ะห้างประจำก็คือซาร่าค่ะ ห้างประจำของดิฉันซื้อไม่ซื้อฉันก็ชอบมาดูค่ะ ส่วนมากก็บ่ได้ซื้อทันทีหรอกพี่น้องมาเบิ่งไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเฮาเป็นบ้านในเมืองค่ะซื้อยามใดก็ได้นะคะอยากเบิ่งว่าฤดูนี้มีเสื้อผ้าอีหยังมาแด่นะคะสำหรับของผู้หญิงก็โซนข้างล่างก็จะประมาณนี้นะคะเสื้อผ้าของซาร่าค่ะเดี๋ยวของผู้ชายด้านบนค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปนะ ส่วนมากทุกห้างของผู้ชายจะอยู่ชั้นบนค่ะที่นี่ค่ะของผู้หญิงจะอยู่ชั้นล่างซะส่วนมากนะคะโอ้ซาร่าของฤดูนี้ฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ จะ เสื้อกันหนาวเสื้อวอร์มด้านในค่ะ ราคาไม่แพงเท่าไหร่29 ยูโร พันกว่าบาทนิดๆค่ะ นี่ค่ะ ซาร่าสำหรับผู้ชายก็ด้านบน บางครั้งก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อทุกครั้งนะคะมาดูแค่เราได้ดูเราก็พอใจ เวลาว่างๆก็ชอบมาเดินห้างค่ะ มาค่ะเช่นขึ้นไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะทุกๆคนค่ะ พาไปดูด้านบนซิว่ามีอะไรบ้างส่วนมากเสื้อผ้าผู้ชายก็ด้านบนทุกห้างเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ สวยงามอยู่ค่ะ สำหรับแฟชั่นผู้ชายนะคะ เสื้อผ้าปีนี้นะคะ ทุกห้างส่วนมากก็เสื้อผ้ารับ ความหนาวแล้วค่ะกำลังเยอะค่ะ นี่ละลานกลางเมืองค่ะ วันที่ไม่มีตลาดไม่มีสวนสนุกอะไรก็จะโล่งประมาณนี้เลยนะคะ ใครอยากช้อปปิ้งก็ ทุกห้างเลยค่ะ เลือกได้คือลานนี้ไปเลยนะคะ ย่านช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะคะ โอเครถฉันมาจอดไว้ตรงนี้ค่ะ รถเล็กๆนี่ จ้าสำหรับคลิปเดินช้อปปิ้งวันนี้ด้วยกันรอบๆเมืองก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ ทุกๆคนค่ะ เจอกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทุกๆคนเป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆจ้า สวัสดีจ้า